เด็กสาวมู่อีซิงหยิบมีดทำครัวแล้วตบลงไปที่วัวอย่างแรง ผลก็คือวัวตัวผู้ตัวหนึ่งที่ยังมีชีวิต ยังไม่ทันได้ร้องเจ็บก็ถูกแยกกระดูกกับเนื้อ ฉากนี้ทำให้กรรมการตกใจทันที จากนั้นเธอก็เดินเข้าไปในครัว เธอเลือกมีดที่ธรรมดาที่สุด ใช้เวลาตัดเต้าหู้ไปทั้งหมด หนึ่งหมื่น ครั้ง เมื่อเธอใส่เต้าหู้ลงในน้ำ กลับกลายเป็นเนื้อเนียนนุ่มและไม่ขาด เด็กสาวที่มีทักษะการใช้มีดเก่งขนาดนี้ เธอคือเทพแห่งการทำอาหารที่เรียนทำอาหารกับอาจารย์บนเขา แต่วันนั้นเด็กสาวกลับทำพลาด เธอทำปลาคาร์ฟนำโชคของอาจารย์ให้สุก อาจารย์โกรธมากโดยไม่พูดอะไร ก็ต้องการให้เธอลงเขาไปแต่งงาน ไม่คิดว่าเด็กสาวจะถือหนังสือแต่งงานมาถึงด้านล่าง เธอก็เจอกับกลุ่มคนที่กำลังจับตัวคู่หมั้นของเธอ เด็กสาวที่รักและห่วงใยคู่หมั้นเข้าไปชกหนึ่งครั้ง รอคนนี้อย่ากลัวนะ ฉันจะช่วยคุณจัดการกับโจรให้ได้ รอคนนี้รอฉันสักครู่นะ หลังจากช่วยคู่มั่นได้ เด็กสาวอธิบายเหตุผลทันที และใช้ข้ออ้างในการตอบแทนความช่วยเหลือ บังคับคู่มั่นให้ไปจดทะเบียนสมรสกับเธอ แต่ในขณะที่เธอกำลังเตรียมกลับบ้านกับคู่มั่น เด็กสาวที่ไม่เคยนั่งรถยนต์กลับกลายเป็นกลัว เพื่อความปลอดภัยเธอจึงผลักรถจากด้านหลัง เมื่อตะกี้มีอะไรบางอย่างที่บินผ่านไป แท้จริงแล้วคู่มั่นของเด็กสาวคือเจ้าของร้านอาหาร และเพิ่งกลับมาจึงต้องรับมือกับการตรวจสอบของนักลงทุน ประเด็นสำคัญคือเชฟที่เรียกมาช่วยกลับไปออกเดท เมื่อเห็นเชฟที่อยู่ในที่เกิดเหตุ แน่นอนว่ามีงานยุ่งไม่ไหว ในที่สุดจึงเรียกเด็กสาวมาช่วย แต่คู่มั่นไม่รู้ว่าเด็กสาวคือเทพแห่งการทำอาหาร แค่จัดให้เธอช่วยทำอาหาร ไม่ได้คิดว่าเด็กสาวจะใช้มีดได้เก่งขนาดนี้ ทักษะการใช้มีดของมู่อีซิงเก่งมาก อีกสักครู่เธอทำหน้าที่ช่วยแอนนาอย่าให้ยุ่ง มีข่าวว่าตัวแทนเจ้าชอบอาหารทะเล อีกสักครู่ต้องทำหอยเป๋าฮื้อตุ๋นซีอิ๊ว เธอลองหั่นดูหน่อย จำไว้ว่าต้องทำการบากมีดเป็นรูปกากบาท มิฉะนั้นจะไม่เข้าเนื้อ แล้วจะทำอย่างไรต่อ ไปจัดการกับหัวและหางกุ้ง เปิดหลังและดึงเส้นกุ้ง ความหนาต้องพอเหมาะ เนื้อกุ้งควรหั่นแค่ครึ่งเดียว มิฉะนั้นอาจไม่เหลือรูปแบบ ยังต้องทำอะไรอีกหรือ ทักษะการใช้มีดเหล่านี้ถ้าฝึกบ่อยๆ ใครก็ทำได้ อวดอะไรอยู่เหรอ ทักษะการใช้มีดที่รวดเร็วแบบนี้ เขามีสถานะที่น่าทึ่งหรือเปล่า สามีนี่คือมือที่เพิ่งทอดกุ้ง แถมฉันยังทำดอกไม้ประดับให้เธอด้วย คุณหลงไหลฉันหรือเปล่า ทักษะการใช้มีดเล็กๆน้อยๆจับไม่ลงตัว ตอนนี้มีห้าจานแล้ว คุณทำอีกหนึ่งจานเถอะ ทำให้ครบเลขมงคลหน่อย อย่าคิดว่าการแต่งงานกับเว่ยเกอเกอร์จะทำให้คุณโดดเด่น รอให้อาหารพวกนี้เสิร์ฟ คุณจะรู้ว่าความแตกต่างระหว่างเรามันอยู่ตรงไหน อาเชฟเฉียว คุณทำอาหารเก่งขึ้นเรื่อยๆเลย คราวนี้ทำให้ตัวแทนต้องพอใจแน่ จริงๆแล้วถึงจะไม่มีใครช่วยฉัน ฉันก็ทำได้เหมือนกัน คุณดูสิเวลาผ่านไปแล้วครึ่งวันยังไม่เริ่มทำอาหารเลย มู่ซิงคุณทำอะไรอยู่ คุณจะทำครัวระเบิดเหรอ ก็ต้องจุดไฟทำอาหารสิ ไม่อย่างนั้นจะทำอาหารได้ยังไง หรือว่าฉันมองผิดไป เขายังใช้เตาแก๊สไม่เป็นเลย จะมีภูมิหลังที่น่าทึ่งได้อย่างไร ฉันบอกแล้วว่าเขามาจากภูเขา แม้แต่แก๊สธรรมชาติยังไม่เคยเห็น ช่างเถอะคุณทำยำเย็นสักจานเถอะ โอ้ ไปลวกผักกันเถอะ บอกแล้วว่าฉันแพ้อาหารทะเลนะ หอยเป๋าฮื้อตัวกุ้ง ดูสิเต็มไปด้วยอาหารทะเลเลย คุณต้องการชีวิตของฉันเหรอ แต่ในจดหมายที่คุณส่งมาเขียนว่า คุณมาที่นี่เพื่อชิมอาหารทะเลโดยเฉพาะใช่ไหม ฉันบอกชัดเจนในจดหมายแล้ว นอกจากอาหารทะเล คุณสามารถเตรียมอะไรก็ได้ คุณพูดถึงตัวเองเหรอ เตรียมอาหารทะเลใช่ไหม ก็ช่างเถอะ หอยเป๋าฮื้ออันนี้ไม่ต้องตรวจสอบก็รู้ว่ามีปัญหา สัดส่วนของซอสไม่ถูกต้อง สีมันเละเทะมาก แล้วทักษะการใช้มีดนี่ การบากมีดเป็นรูปกากบาทนี่ใช้ได้เลย น่าเสียดาย วัตถุดิบดีๆอย่างนี้ โอ้ย ฉันมาครั้งนี้ ก็เพื่อการลงทุนในร้านอาหารเทียนฟู่ของคุณ ฉันไม่เคยคิดเลย คุณทำลายฉันแบบนี้เลยเหรอ ตัวแทนเจ้าต้องขอโทษจริงๆ เราได้รับจดหมายที่เขียนว่า คุณมาที่นี่เพื่อชิมอาหารทะเลโดยเฉพาะ พูดเหลวไหล ฉันจะมาเล่นกับชีวิตของตัวเองเหรอ อ่ะ ฉันได้บอกลุงของคุณไว้ส่งด้วยตัวเอง ให้เขาเป็นคนส่งต่อจดหมาย ก็เพื่อเตือนคุณนั่นแหละ เรื่องแพ้อาหารทะเลของฉัน คุณหมายความว่า คุณให้ลุงสองของฉันไว้ส่ง ส่งต่อจดหมายเชิญ หลานชาย ได้ยินว่าคุณที่นี่มีปัญหา ฉันตั้งใจจะมาดู ฮ่าฮ่า โอ้ ตัวแทนเจ้า สลับจดหมายเชิญ ยังมีหน้ามาที่นี่เพื่อสร้างปัญหา อ้า คุณพูดอะไรวะ อย่างน้อยฉันก็เป็นผู้ใหญ่ของคุณ คุณทำผิดพลาดจนทำให้การลงทุนพังเอง จะมาหาเรื่องที่ฉันได้อย่างไร โอ้ ถ้ารู้ว่าคุณทำลายทรัพย์สินแบบนี้ ตอนนั้นคุณปู่ควรจะไม่มอบธุรกิจให้คุณ ตัวแทนเจ้า แตงกวาจานนี้ดูเรียบง่าย อย่าให้ปากคุณสกนะ มู่อีซิง คุณถือจานแตงกวาตกมาได้อย่างไร แล้วขึ้นมาที่นี่ ช่วยอย่าไปสร้างปัญหาให้เว่ยเกอเกอร์ได้ไหม คุณรู้ไหมว่านี่คือโอกาสอะไร จะนำแตงกวาตกที่ถูกที่สุดมาได้อย่างไร ต้อนรับตัวแทนเจ้านะ ใช่แล้ว ตัวแทนเจ้ามาจากกรุงปักกิ่งนะ ตัวแทนการลงทุน คุณมีฐานะสูงส่งขนาดไหน คุณนำแตงกวาตกมาเสิร์ฟ เด็กสาว คุณมีภูมิหลังอะไร กล้าหาญไม่เบาเลยนะ ฉันมาจากหมู่บ้านนิวลี่กุซานเมืองจงชวน ทางใต้ของหมู่บ้านมีหมู่บ้านชื่อเจ้าหิน ฉันทำอาหารอยู่ที่ภูเขาหลังหมู่บ้าน ฮ่าฮ่าฮ่า หลานชาย โรงแรมระดับห้าดาวของคุณ กลับไปหาสาวบ้านนอกมาเป็นเชฟ ลุง พวกเราทุกคนแต่งงานแล้ว คุณพูดแบบนี้ไม่ได้ เราคือครอบครัวเดียวกัน อะไรนะ แต่งงานแล้ว หลานชาย คุณไม่เพียงแค่หาสาวบ้านนอกมาเป็นเชฟ แต่ยังแต่งงานกับสาวบ้านนอกอีกด้วย คุณไม่เลือกเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า แต่คุณดูสิ แตงกวาตกจานนี้ ก็เหมือนกับสะใภ้ของฉันเลย ป้า ไม่สามารถนำเสนอได้ ถึงแม้ว่าดาวจะมาจากชนบท แต่การทำอาหารก็ใช้ใจเช่นกัน ทำไมคุณต้องดูถูกเธอ ยิ่งไปกว่านั้น วัตถุดิบไม่มีระดับหรือราคา แม้แต่แตงกวาตก ก็ไม่ควรถูกดูหมิ่นนะ คุณมีเกียรติและเป็นที่นับถือ งั้นคุณก็ลองกินขยะจานนี้ดูเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ทำไมคุณถึงไม่กินเลย ยังให้ตัวแทนเจ้ากินด้วย ตัวแทนเจ้า ผมขอเชิญคุณไปที่ของผมนะ ลองไปที่ร้านอาหารฟู่ติงดูสิ เรามาคุยกันเผื่อๆ มาพูดคุยเรื่องการร่วมมือร้อยล้านให้ดีไหม อย่าเพิ่งไป ผมกิน ตัวแทนเจ้า เพียงแค่คุณสงบอารมณ์ได้ ให้โอกาสผมอีกครั้ง เพื่อแสวงหาโอกาสการลงทุน ผมกิน แตงกวาได้ซึมซับเต็มที่ น้ำจิ้มรสเผ็ดเปรี้ยวหวาน ลมเย็นสดชื่นพัดมา เปรียบเสมือนลมเย็นในฤดูร้อน ขับไล่ความหมองหม่นและน่าเบื่อในปาก อร่อยมาก ผมไม่เคยกินมาก่อน แตงกวาตกที่อร่อยเช่นนี้ หลานชาย คุณก็เติบโตมาในความสุขสบาย วันนี้ ทำไมคุณถึงดูเหมือนยังไม่ได้กินข้าว แตงกวาจานนี้ธรรมดา จะอร่อยได้แค่ไหน คุณก็อย่าแกล้งทำต่อเลยเถอะ ตัวแทนเจ้า ร้านอาหารเทียนฟู่นี้ ถือว่าโดนหลานชายของฉันทำลายจนหมดสิ้น จนพังจนหมด ผมขอเชิญท่านไปที่ร้านของผม ร้านฟูติงไปลองชิมดู ผมได้จ้าง เชฟจางยวี่ฉูมาจัดเลี้ยงท่าน ท่านสามารถลองได้ หากท่านพอใจ ก็เซ็นสัญญาลงทุนหนึ่งร้อยพันล้าน ให้ผมด้วยเถอะ จริงเหรอ คนอย่างผมไม่ค่อยมีงานอดิเรกอื่น ที่ชอบที่สุดคือการศึกษาเรื่องอาหาร หากอาหารที่เขาทำ ทำให้ผมพอใจจริงๆ งั้นสัญญาหนึ่งร้อยพันล้านนี้ ผมจะมอบให้คุณ ดี ไม่ได้ ตัวแทนเจ้า อาหารทะเลบนโต๊ะนี้ คือการใส่ร้ายของลุงเว่ยสง คุณ ขอให้โอกาสคุณหนึ่งครั้ง ฮ่าฮ่า ร้านเทียนฟู ก็พวกคุณไม่กี่คนที่เหม็นปลาเน่า จะทำสิ่งดีๆอะไรได้ ผมคิดว่า คุณควรอย่าเสียเวลา เวลาของตัวแทนเจ้า พี่เว่ย คุณรีบคิดวิธีหน่อย ถ้าการลงทุนหนึ่งร้อยพันล้านนี้ให้เว่ยสงจริง งั้นคุณจะในอนาคตในวงการอาหาร จะไม่มีที่ยืนอีกต่อไป แย่แล้ว ไอ้คนเลวนี้จะมาแย่งฉัน การลงทุนของสามีที่รัก เงินของสามีก็คือเงินของฉัน ฉันเป็นเทพแห่งการทำอาหาร ไม่ยอมให้มีใครมากลั่นแกล้ง กล้าหรือเปล่าที่จะมาแข่งกับฉัน ผลการแข่งขัน ตัดสินใจเกี่ยวกับการลงทุน มู่อีซิง เธอเป็นแค่สาวบ้านนอก ขอเธออย่าไปทำให้เว่ยเกอเกอเดือดร้อนเลย เธอเป็นแค่สาวบ้านนอกจะเข้าใจอาหารอร่อยอะไร จะมาพยายามแข่งกับจางยวิชูของฉันเหรอ ทำไม ไม่กล้า เธอเป็นแค่เชฟง่อยๆ จะกลัวแพ้ฉันเหรอ ที่ทำอาหารที่ปรุงในปริมาณมาก สตรีบ้านนอกที่ไม่รู้เรื่องจริง เธอก็เหมาะสมเหรอ พี่สาวถึงมาจากชนบท แต่ฉันเชื่อเธอ พวกคุณควรให้โอกาสเธอเถอะ การแข่งขันนี้เป็นวิธีที่ยุติธรรมจริงๆ ฉันตัดสินใจ ร้านอาหารไหนชนะ ฉันจะมอบสัญญาการลงทุนนี้ให้กับใคร ดี ชนะก็จะได้ลงทุน แล้วถ้าฉันแพ้ล่ะ ถ้าฉันแพ้ สะดวกให้พวกคุณจัดการ ดี ถ้าคุณแพ้ งั้นฉันจะตัดเส้นเอ็นมือและเท้าของคุณ ทิ้งไว้ในป่าลึก ให้อาหารสุนัขจิ้งจอก ยังไงคุณก็เป็นคนมาจากหมู่บ้านในเขา ก็ถือว่าเป็นการกลับบ้านเหอะ ฉันไม่เห็นด้วย คุณทำบ้าอะไรอยู่ ฝั่งตรงข้ามเป็นเชฟใหญ่ มองไปทั่วแดนใหญ่ มีเพียงเทพแห่งการทำอาหารตัวน้อยเท่านั้นที่จะชนะ ยังคิดว่าเขาเกลียดฉัน จริงๆแล้วเขาก็แค่ฉันนะ งั้นฉันต้องชนะการแข่งขันมากขึ้น ช่วยคู่มั่นของฉันในการได้รับการลงทุน ฉันขอท้าชน ฉันและ ดี แข่งขันแบบสามเกมชนะสองเกมนะ งั้นเกมแรก เรามาเปรียบเทียบทักษะพื้นฐานของเชฟกันเถอะ ทักษะการใช้มีด มาเปรียบเทียบทักษะมีดกับฉัน คุณถือว่ามาชนกับปากกระบอกปืนแล้ว สิ่งที่ฉันเก่งที่สุดคือทักษะการใช้มีด มีชื่อเล่นว่า อะ มีดไร้เงา เขาอาจจะเป็น ข้าคือจางอี้หลง เกิดในตระกูลเชฟใหญ่ ห้าขวบ ก็เริ่มตามบิดาเรียนรู้การทำอาหาร ฝึกฝนอย่างหนักมาสามสิบปี ในที่สุดก็จับใจความเคล็ดลับของครอบครัวได้ มีดไร้เงา เด็กสาวจากหมู่บ้านเล็กๆ เธอจะมาประลองกับฉันตรงนี้เหรอ นี่เป็นการบูชารุ่นก่อนๆของฉันแล้ว จางอี้หลงมีชื่อเสียงมากในช่วงราชวงศ์ถัง ถ้าจะพูดถึงทักษะการใช้มีด คงมีได้เพียงเทพแห่งการทำอาหารตัวน้อยที่เล่าขานกัน เท่านั้นที่จะชนะเขาได้ มู่อีซิง รอให้เธอต้องอับอาย ถูกตัดเส้นเอ็นมือและเท้า เว่ยเกอเกอร์คือของฉันแล้ว อะไรกันน่าหนึ่งหลงหนึ่งหมูหนึ่งหมา ไม่เคยได้ยินมาก่อน เธอกำลังด่าฉันอยู่หรือ โอ้อย่าทำให้เด็กสาวจากหมู่บ้านเล็กโกรธเลย จางยวิฉู รีบให้พวกเขาได้เห็นกันเถอะ อย่าพูดจาเยอะเลย การประลองในรอบแรกคือทักษะการใช้มีด อย่างเป็นทางการ เริ่มต้น หัวไชเท้าแม้ว่าโน่นจะเป็นวัตถุดิบที่ง่ายที่สุดแต่ก็ยากที่จะทำให้มันโดดเด่นจางยวิชูต้องการทำอะไรแน่ ของที่ไม่เคยพบเห็นลืมตาให้กว้างหน่อยเถอะมองให้ดีๆ สามารถทำได้แม้จะอยู่ในอากาศ ตอนนี้เธอยังไม่รู้จะตัดอะไรเลย ครั้งนี้เราคงจะแพ้อย่างแน่นอน ไม่สามารถโทษมู่อีสิงได้ถ้าจะพูดถึงทักษะการทำอาหารตระกูลจางก็จริงๆแล้วไม่ได้เด่นมากแต่ถ้าพูดถึงทักษะการใช้มีดแล้วมีดไร้เงาของตระกูลจางถือได้ว่าเป็นอันดับสองดีกว่าคนอื่นอันดับสอง ใครจะเก่งกว่าตระกูลจางได้อีกโง่มากแน่นอนว่าคือเทพแห่งการทำอาหารในตำนาน เว่ยเกอเกอร์อย่ากังวลสุดท้ายก็แค่ให้ฉันลงเล่นในสองรอบถัดไป โอ้ยเสร็จสิ้นในครั้งเดียว เก่งมาก โอ้ยทำไมเธอถึงหนีไปแล้ว ไม่น่าเชื่อถือเลยเธอยังรู้จักความสามารถของตัวเองอยู่บ้างรู้ว่าตนสู้ไม่ได้หนีก่อนฮ่าฮ่าฮ่า หลานชายมีคุณฉลาดกว่าคุณเยอะ นกนานาชนิดมารวมตัวกันให้ทุกคนได้เห็นสักหน่อย พระเจ้า นี่มันฟีนิกซ์ที่ดูมีชีวิตชีวาจริงๆไม่ผิดหวังเลยที่เป็นจางเยวี่ฉูเยี่ยมมาก หลานชายรอให้คุณสูญเสียการลงทุนเถอะถูกไล่ออกจากวงการอาหารโดยฉันเถอะเร็วไปทำไมฉันยังไม่เริ่มเลย แอนนามู่อีซิงกำลังจะทำอะไรมั่นใจไหมเว่ยเกอเกอร์ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันช่างน่าอับอายจริงๆ จางยวี่ฉูเธอจะทำอะไรฉันเดาว่าเธอต้องการแสดงการชำแหละเนื้อวัวสดๆการชำแหละเนื้อวัวนี้เป็นเรื่องที่ทำโดยคนที่โหดเหี้ยม ไม่ใช่งานของเชฟชั้นสูงอย่างเรา เธอกำลังทำอะไรอยู่ ทำตัวให้มีลักษณะลึกลับ แค่แบบนี้ก็เสร็จสิ้นเด็กสาวกำลังเต้นรำกับวัวอยู่ บอกให้คุณรู้ตัวแทนเจ้าเป็นนักลงทุนที่มาจากเมืองหลวงคนใหญ่คนโตเวลาเป็นสิ่งมีค่าไม่ได้ตั้งใจจะใช้เวลามาที่นี่เพื่อมาดูเรื่องตลกของคุณเห็นน้อยจะแปลกใจมาก ฮึมรีบพาวัวตัวนี้ออกไปให้ฉัน นี่คือสิ่งที่ถูกเล่าขานกันหรือทักษะการชำแหละเนื้อวัวที่ชำนาญ